สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรเลขเด่นบนตัวเดียวเป็นสูตรคำนวณ ง่ายๆนะสำหรับสูตรนี้ สูตรเบสิกเลยนะเดี๋ยวผมจะแจกสูตรช่วงท้ายๆเอาเลขตัวเดียวฮะมาบวกกัน นะครับเอาเลขตัวเดียวมาบวก กับเลขคงที่แค่นั้นเองฮะ แต่มันก็แปลกนะครับ <coughs> มันจะมาเลข 6กับเลข1เลข6กับเลข1ครับ เดี๋ยวผมแจกสูตรช่วงท้ายๆนะครับ แล้วก็มาดูสูตรเก่าสูตรเด่นบนส่งท้ายจากงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมใช้จริงนะครับเพราะมันไปชนที่เลข9ผมเน้นให้ฟันตัวเดียวเลยงวดที่ผ่านมา9นะครับสูตรนี้ได้7กับ9ผมฟันไปที่เลข9มาเลข9ที่หลักร้อยนะสูตรนี้เด่นบน ลงจริงให้นะครับงวดที่ผ่านมานะ เป็นคลิปส่งท้ายก็คือคลิปสุดท้ายในงวดของที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เห็นแน่นอนสำหรับใครที่ติดตามแล้วก็มาต่อกันด้วยสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร10บนนะเทียบชนกัน3สูตรงวดที่ผ่านมานะครับ10บน3สูตรนี้มาเลข9กระดกไปที่หลักร้อยนะฮะสูตรที่1กับสูตรที่3เนี่ยนะมันเข้าที่เลข9จะเอาเป็นเลขเด่นวิ่งก็ได้นะครับ อ่ะ ก็เทียบชนให้ทั้งหมด3สูตรฮะ <coughs> ในคลิปนี้เป็นสูตรเก่า2สูตรสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อ นะครับ สำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยใครจะเข้ากลุ่มไลน์ก็เข้าฟรีๆนะครับพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อน @tr995 นะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฮะเข้าฟรีๆใครอยากเข้านะครับก็พิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนฮะ @tr995 นะครับ ก็จะมีสรุปทั้งฮานอยไทยลาวให้สมาชิกได้รับชมกันในกลุ่มไลน์ฝากด้วยกันแล้วกันกลุ่มไลน์นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรหลัก10บนกันก่อนงวดที่ผ่านมาสูตรที่1เลข9สูตรที่2 3สูตรที่3ก็เลข9ผลออก9 6 2ผิดนะผิดทั้ง3สูตรเลย ครับ แต่สูตรที่1กับสูตรที่3เนี่ยอันนี้ผิดครับ มันกระดกไปที่หลักร้อย ครับมันกระดกไปที่หลักร้อย มิฉะนั้นนะครับเอาสูตรที่1กับสูตรที่3เนี่ย นะครับ ไปเป็นเลขเด่นวิ่งก็ได้วิ่งบนนะครับเพราะมันหนีไปที่หลักร้อยแล้ว2สูตรนี้ท่านผู้ชมไปที่เลข9เอางวดที่จะถึงได้เลขตัวไหนนี่ฮะผมทำไว้ดูแล้ว สูตรที่1ก็เลข8สูตรที่2เลข1สูตรที่3เลข5ครับไม่ชนกันสักสูตรเลยอ่ะ เขียนให้เลยฮะไปเร็วๆนะครับ สูตรที่1ได้เลข8ฮะสูตรที่2สูตรที่3นี่ได้เลข5นะครับสูตรกลางนี้หลุดนะครับ สูตรกลางนี้หลุดได้เลข <coughs> วันนี้ได้เลข1นะครับฉะนั้นผมเน้นไปที่เลข สูตรที่1กับสูตรที่3อ่ะ เน้นไปที่สูตรที่1กับสูตรที่3นะครับอ่ะ ใครอยากตามอีกเขียนว่ามันหลุดแล้วก็อยากตามอีกก็ว่ากันไปนะครับงวดประจำวันที่ <coughs> 1/11/67 นะครับ ผมเน้นไปที่ เลข8กับเลข5นะครับ ไปต่อกันกับเด่นบน นะครับ เด่นบนงวดที่ผ่านมา สูตรแบบ2ตัวมา1ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาได้7กับ9นะครับ ผลออก9 6 2อ่ะก็ มาตามสูตรเลย ถ้าเด่นบนมาได้ทุกหลักอ่ะถูกฮะงวดที่ผ่านมาลงจริงให้งวดแรกก็เข้านะฮะ9มาที่หลักร้อย เป็นเด่นคู่ขี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับสูตรนี้นะงวดที่ผ่านมาผมก็ใช้จริงนะเข้า จับ9ไว้ แม่นเหลือเกินระหว่าง7กับ9ผม จับได้9มันเพราะมันชนกันเยอะนะนี่ฮะสูตรง่ายๆเลยงวดที่ผ่านมาได้7กับ9งวดนี้ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง บวกร้อยบน1ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวก9คงที่ บวกกันดู4 9ลงท้ายเลข3 3 2ลงท้ายเลข5 5บวก9คงที่ นะครับก็ลงท้ายเลข4อ่ะ4บวกเพิ่มไป2แต้มก็ได้เลข6อ่ะงวดนี้ได้4กับ6นะครับ <coughs> นี่บวก2นะครับ ระหว่าง4กับ6ตัวไหนจะมานะครับเดี๋ยวมาตัดสินกันด้วยสูตรสุดท้ายในคลิปนี้ วันนี้ได้เลขคู่นะได้4กับ6อ่ะใครชอบสูตรนี้ สูตรเก่านะครับ ผมชอบใจผมชอบผมเน้นไปที่เลข6นะครับเดี๋ยวมันจะไปชนกับสูตรสุดท้ายในคลิปนี้ด้วยอ่ะ <coughs> งวดประจำวันที่ 1/11/67อ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะ รอลุ้นกัน ระหว่าง4กับ6นะครับ เด่นบนตัวเดียวเด่นบน2ตัวมา1ตัวต่อจากงวดที่ผ่านมา ผมเน้นไปที่เลข6ที่นี้มาตัดสินนี่สูตรนี้สูตรสุดท้ายนะครับ <coughs> ในคลิปนี้ เด่นบน ตัวเดียว เพียวๆเน้นๆลงให้งวดแรกแต่สูตรผ่านการทำไปดูแล้วงวดที่ผ่านมาครับมันเป็นสูตรง่ายๆเด่นบนตัวเดียวมาได้ทุกหลักงวดแรกครับ สูตรได้เลข6ก็ออก3 3 6ครับ6มาที่ หลักหน่วยบน6มาที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่1ครับ งวดที่2ฮะสูตรได้เลข1ตัวเดียวพอออก0 4 1 1มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่2สูตรที่นำมาคำนวณให้นะครับผม <coughs> จะนำไปสรุปให้อีกทีหนึ่งนะฮะสูตรมันเยอะอยู่แล้วนะสมาชิกนะถ้าชอบสูตรไหนก็เลือกเอา นะครับ แต่ใกล้ๆหวยออกนู่นแหละนะใกล้ๆหวยออกผมจะนำสูตรที่ผมคำนวณมาผ่าน ทุกๆคลิปเนี่ยนะครับจะนำไปสรุปให้นะครับเอางวดที่3สูตรได้เลข6ก็ออก8 6 7นะครับ6ก็มาที่หลัก10บน ถูกงวดที่3 งวดที่4ฮะสูตรได้เลข6ก็ออก6 0 6นะครับ6ก็มาที่หลักร้อย นะครับ กับหลักหน่วย ถูกเป็นงวดที่4ถูกเป็นงวดที่4งวดต่อมาฮะงวดที่5สูตรได้เลข0ตัวเดียวพอออก6 6 2สูตรนี้ผมย้อนให้ดู7งวดเลยนะครับ ก็6มาที่10กับร้อยบน ถูกเป็นงวดที่5ถูกเป็นงวดที่5งวดที่6ฮะ ก็สูตรยังได้เลข6ฮะ เนี่ยฮะสูตรมันจะเป็นแบบ คล้ายๆ6กับ1นะฮะจะสลับกันมานะ งวดที่6ฮะสูตรได้เลข6อีกฮะ พอออก6นะฮะ มา มัน คือมันจะสลับกันมานะสูตรนี้เป็นสูตร โคตรเท่ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน ครับ งวดที่จะถึงจะได้เลขไหนนะครับ งวดที่ผ่านมานี้สูตรนะครับ สูตรได้เลข6ตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาพอออก9 6 2ครับ6ครับ6มาอีกครับที่หลัก10ฮะงวดที่ผ่านมานะครับตามสูตร ถูกฮะ <coughs> งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ นี่ครับวิธีทำนี่ฮะง่ายๆเลยนะสมาชิกนะ นี่ฮะนำหลัก10บนนี่บวกกัน5ครั้ง ในแต่ละงวดนะเอาหลัก10บนนะครับมาบวกกัน5ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่ งวดนี้ก็ นะครับลงท้ายด้วยเลข6อีกฮะสมาชิกนะ ได้เลข6อีกฮะ ก็6 6เป็น12 2 6เป็น8 8 6เป็น14 4 6ลงท้ายเลข0 0บวก6คงที่ก็ได้6อีกฮะสมาชิกนะเอา6มันจะมาอีกไหมสมาชิกพิจารณาเอานะครับ เดี๋ยวชุดสรุปผมก็ยังมีติดเลข6อีกนะเพราะมันชนกันหลายสูตรเลย6ฮะสมาชิกนะ งวดประจำวันที่ 1/11/67ยังมาที่เลข6อยู่ เลข6ไปชนกับสูตรนี้สูตรเก่าด้วยนะฮะเด่นบน2ตัวมา1ตัวนี่ฮะชนกันที่เลข6ฉะนั้นเน้นไปที่เลข6ฮะ งวดที่จะถึงนี้ก็6อีกฮะจะวางไว้6ถ้ามา เน้นไปที่หลักหน่วยฮะเพราะชนหลักหน่วยเยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมา ลงหลักหน่วยให้หน่วยบนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ